ไม่ใช่ก็คือว่า
คือเราให้ด้วยบริสุทธิ์
อ่า เหมือนกับ อ่าหลวงปู่ทองใช่ไหม อ่าท่านไม่ ท่านจะไม่มีอ่าความโลภไม่มีความอะไรในจิตของท่านนั่นแหละ
ท่านให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละเป็นเราก็ดูครูบาอาจารย์น่ะดู
ใช่เราเราก็รู้ว่าเราให้ด้วยความบริสุทธิ์แต่ผู้รับกับเราอะ
ก็นั่นแหละก็ดูดูเหมือนกับหลวงปู่แหละ
ดูแบบหลวงปู่
เหมือนหลวงปู่ให้เรา
เออมันไม่ไม่เหมือน
หลวงปู่ให้เราแล้วเรารับ
ใช่ไงแต่เรา
กับจิตเหมือนจิตหลวง
จากหลวงปู่ยังไง
ไม่รู้ว่าคนที่มา
ปู่ที่ท่าน อ่าท่าน
ต้องการจะรับจากเราไง
อ่านั่นแหละ
อืม
นั่นก็เป็นเป็นส่วนที่เราจะต้องพิจารณานะครับแต่ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้บอกให้เรา อ่าสิ่งที่มัน อ่า สิ่งที่อาตมาได้ได้ทำนะ อ่า ก็คือ อ่าพระอรหันต์ดังที่ว่าเนี่ยนะครับพระอรหันต์เนี่ย คือในสมัยก่อนเนี่ยอาตมาเคยไป ไปเป็น ไปถวายไอ้นั่นหลวงปู่เทศนะฮะ
เทศเทศรังสี
เออเทศเทศหลวงศรีวัดหินหมากเป้งอ่ะ
อืม
ดังนั้นการที่เราได้ทำกับครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบเงี้ยอาตมาก็ได้ไปนะ
อืม
ปู่ชอบหลวงปู่บัวพาหลวงปู่อะไรเนี่ยก็ทำให้ คือเราทำไปมัน มันก็จะได้ ได้รับ อ่าอานิสงส์นะครับเหมือนแต่เรามาเรียนมาอะไรเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคขัดข้องครับ อันนั้นก็จะเป็นผลที่มันมันเกื้อกูลมานะครับ เวลาเรา จะทำงานอะไรอ่ามันก็สำเร็จสำเร็จได้เพราะว่ามันเป็นบุญบุญที่เราทำไว้มันก็ส่งต่อมานะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้น การที่เราได้ อ่า ถวายใน คือคือวัตถุทานเราเนี่ยบริสุทธิ์คือเราไม่ได้ไปลักขโมยไม่ได้ไปอะไรมานะครับเราก็ไปไปหามาม่าจากเซเว่นมาแล้วก็ <laughs> ที่ที่มันแล้วก็จิตเราไม่ไม่คิดว่าอุ้ยพระท่านจะเอาไปยังไงจะไปอะไรเนี่ยเราก็มันพอเราก็ได้ทำแล้วก็มันก็บริสุทธิ์มันก็ไม่ได้คิดสิ่งสิ่งมันจะโต้กลับมานะครับแล้วก็ ผู้รับทานก็จะเป็นเป็นพระที่บริสุทธิ์หรือว่าเป็นพระที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ แม้แต่ในครั้งพุทธกาล มีเศรษฐีที่ ได้ นั่งฟังธรรมอยู่เนี่ยครับนั่งฟังธรรม องค์หนึ่งเนี่ย ถอยไปอีกสิบหกกิโลครับหนึ่งหนึ่งโยชน์ครับหนึ่งโยชน์ไปสิบหกกิโล แล้วองค์หนึ่งก็ไม่ไม่ได้ไปไหนครับ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็อยากจะให้ให้คนทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่าการทำ ทำทานกับ ชนธรรมดา กับพระอริยะเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็เลยถามเทวดาที่ที่นั่งอยู่ข้างเนี่ยบอก ข้าพเจ้าเนี่ยเคยถวายอาหารต่อ พระพระพระอริยบุคคลหรือว่าเป็นพระอรหันต์นะครับ ส่วน คนที่ออกไปสิบหกกิโลนั้นก็คือเป็นผู้ที่ ตั้งโรงทานนะโรงทานถวาย ทำให้แก่พวกประชาชนพวกอะไรเนี่ยที่ที่มัน คือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีศีลไม่ได้มีอะไรก็เขาก็มาอยู่มากินแต่มันได้นะอานิสงส์แต่ว่ามัน มันได้ไม่เต็มอ่าหรือว่ามันจะไม่ไม่เหมือนกับไอ
ไม่เหมือนที่ถวายกับพระอริยะ
อ่าเหมือนกับพระอริยบุคคลนะดังนั้นพระสารีบุตรเนี่ยท่านจึงเป็น อ่าเป็นพระที่อ่าเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านก็จะ อ่านำพาหรือว่า อ่า อบรมสั่งสอนอ่าแม้ว่าจะเป็นน้องของท่านทั้งหกคน ก็ได้สำเร็จอรหันต์ทั้งหมด ได้อรหันต์ทั้งหมด แล้วก็มี พระสาวกทั้งหลายท่านก็ได้ นำพาแล้วก็ สามารถที่จะ ให้ชี้แจงนี้เนี่ยให้ได้สำเร็จอรหันต์ได้นะดังนั้นพระสารีบุตรนี้เป็นผู้มีความกตัญญูเป็นพระที่พระพุทธเจ้ายกย่องให้เป็นมือขวา เป็นผู้เลิศด้วยสติปัญญาก็คือ ถ้าจะ ถ้าจะไป อบรมสั่งสอนเนี่ยบอกให้ไปหาพระสารีบุตรเลย ท่านจะรู้ว่าปัญญาฉะนั้นเวลาเราลุกขึ้นเนี่ยต้องพยายามเดี๋ยวปัญญาจะไหลออก <laughs> ปัญญาจะไหลออก ครับฉะนั้นพระสารีบุตรทุกท่านมาแล้วนะจะได้พาบูชาสักการะ